สวัสดีครับนักเรียน ครูชื่อโสภณ แดงทองดี วันนี้ คุณครู จะมานำเสนอวิธีการเรียน วิชาคุณครู คุณครูสอน วิชาดนตรีนาฏศิลป์ วิชาเพิ่มเติมคือโขน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับ ก็น่าจะรู้จักครูเป็นอย่างดี วันนี้ครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังว่าเวลาเรียนของครูนักเรียนจะต้องทำอย่างไรบ้าง สำหรับม สาม นะครับนักเรียนจะต้องเรียนสามหน่วยการเรียนรู้ด้วยกัน ได้แก่ หน่วยที่หนึ่ง นักเรียนจะต้องรู้จัก ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ นะครับนี่เป็นหน่วยที่หนึ่งส่วนหน่วยที่สอง นักเรียนจะต้อง ฝึกหัด การแสดงเป็นชุดเป็นตอนของการแสดงโขน และ หน่วยที่สามนักเรียนจะต้อง รู้จักวิธีการประดิษฐ์เครื่องแต่งกายโขน นะครับ เราจะแบ่ง สามหน่วยนี้นะด้วยคะแนน ที่จะให้นักเรียนได้เรียนกันหนึ่งร้อยคะแนน ในเทอมแรกนั้น ครูจะให้นักเรียน รู้จักกับตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์เสียก่อน ต่อมาครูจะฝึก นะครับ ให้นักเรียนแสดงโขนนะเป็นชุดเป็นตอนตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาโดยการแบ่งคะแนนของครู นะครับเราเจอกัน หนึ่งสัปดาห์สองชั่วโมง นะครับ แต่ครูจะแบ่งคะแนนให้นักเรียนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับเป็นสามช่วงได้แก่หนึ่ง คะแนนสอบกลางภาค และสอง คะแนนสอบปลายภาค สาม คะแนนเก็บระหว่างเรียน ในคะแนนเก็บระหว่างเรียนก็จะมี ให้นักเรียนทำรายงานและ ให้นักเรียนปฏิบัติ ท่าทาง เป็นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา ครูจะแบ่งให้นักเรียนเป็นตัวลิงและเป็นตัวนาง นะครับ โดยเก็บคะแนนจากสองส่วนนี้รายงาน ยี่สิบ คะแนน การปฏิบัติท่าทาง อาศัยความจำของนักเรียนในการสมมุติเป็นตัวละครเป็นหนุมานเป็นนางสุพรรณมัจฉาอีกสี่สิบคะแนน รวมแล้วเทอมนี้นักเรียนจะได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนน นะครับ วันนี้คุณครูก็มาแนะนำนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่คุณครูจะสอนให้นักเรียนในเทอมนี้ ส่วนครั้งหน้า ในครั้งต่อไปให้นักเรียนเตรียมตัวรู้จักกับตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ว่ามีตัวอะไรบ้างครูจะนำเสนอตัวละครอะไรให้กับนักเรียน และครูจะเช็คชื่อ ผ่านใบงานที่นักเรียนส่งมาให้คุณครู นะครับ อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะครับว่าเราเรียนกันหนึ่งสัปดาห์สองชั่วโมง เพราะฉะนั้น ครูจะเช็คชื่อเป็นวันถ้านักเรียนส่งมาเท่ากับนักเรียนมาเรียนวิชาครูแล้วสองชั่วโมง เพราะนั้นให้นักเรียนทำงาน เพื่อมาส่งสิ่งแรกที่ต้องเตรียมหนึ่งกระดาษสองปากกายากไหมครับ ไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ขอให้นักเรียนเตรียมมาเพื่อมาทำความรู้จักกับ ตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน ในครั้งต่อไปสำหรับครั้งนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ